รอบนี้นะครับเราจะมาดูการตกทุ่นลอยนะครับด้วยชุดตัวเดิมนะครับเราจะเลื่อน stopper ลงมานะครับระดับความลึกนี่ผมจะปรับเป็นประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับทุ่นก็จะตอกไปเลยนะครับเราก็ยกเบ็ดวัดเลยได้นะครับหรือว่าเราจะกอสายแล้วเข้าวัดก็ได้นะครับ สวัสดีครับอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับช่องของผมนะครับแนะนำเคล็ดลับเทคนิคการแก้ไขปัญหาหน้างานการแข่งขันตกปลาสวายนะครับเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขันแต่ละแมตช์ให้ได้นะครับมาเข้าไปคุยกันที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับนะอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเทคนิคเคล็ดลับดีๆก่อนใครนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการตกสปิวนะครับ เนี่ยนะครับเทคนิคการใช้งานทุ่นสปิวนะครับ จะมาประกอบสายหน้าให้ดูนะครับ สำหรับคันนะครับผมใช้เป็นคันเก้าฟุตนะครับ รอกก็เป็นเบอร์ สี่ สามพันนะครับ เราจะตกแบบสปิวนะครับเรามาดูการประกอบสายกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะแนะนำเป็น ทุ่นลอยแล้วก็หน้าดินนะครับ อันดับแรกเราจะทำเป็นหน้าดินก่อนนะครับ ผมก็ใช้ stopper ยางนะครับวันนี้นะครับเพื่อที่จะง่ายในการวัดระดับน้ำนะครับเพราะว่าบ่อนี้น้ำค่อนข้างลึกนะครับ ก็ใส่ stopper ก่อนนะครับแล้วก็ประกอบทุ่นไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ stopper ใหญ่นะครับไม่ต้องเติมลูกปัดก็ได้นะครับมันไม่ลอดรูนะครับก็ใช้ได้เลยนะครับ เราจะประกอบสายหน้า ใส่ทุ่นเข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วย stopper อีกตัวนะครับกันทุ่นไม่ให้มันลงมาติด ลูกตัวลูกหมุนด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยตะกั่วนะครับตะกั่วฟิวนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกปัดเล็กนะครับ เพื่อป้องกันตะกั่วมาเสียดสีนะครับ วันนี้จะใช้หลีดยาวเลยนะครับประมาณหกสิบเซนนะครับก็ผูกเลยนะครับก็ใช้เงื่อน ตามที่เราถนัดนะครับ ผูกตะขอเบ็ดนะครับ ถนัดเงื่อนไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับ ก็ดึงให้แน่นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับผมจะลองวัด stopper ก่อนนะครับว่าทุ่นตัวนี้รับน้ำหนักได้ดีขนาดไหนนะครับเพื่อว่าที่เราจะเอามาตกทุ่นลอยนะครับ มาดูกันก่อนนะครับการวัดระดับน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัด ระดับน้ำกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับก็ผมจะล็อกตื้นๆก่อนนะครับจะเช็คระดับว่าทุ่นลอยได้หรือไม่นะครับ ผมจะแนะนำการตกแบบหน้าดินแล้วก็ตกแบบทุ่นลอยนะครับ เพราะว่าเราจะ วัดระดับน้ำก่อนนะครับว่าทุ่นรับน้ำหนักได้แค่ไหนนะครับมาดูกันเลยนะครับ อ่านี่นะครับก็ตะกั่วฟิวกับ ทุ่นนะครับรับน้ำหนักกันได้พอดีนะครับหากเราจะตกทุ่นลอยก็ลดระดับลงมาได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูการวัดระดับน้ำหน้าดินนะครับว่าผมจะมีวิธีการวัดยังไงนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตะกั่วโอ่งนะครับแบบนี้นะครับผมจะคล้องสายไว้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาตะขอเบ็ดเกี่ยวไว้นะครับ นี่นะครับก็จะให้มันถ่วงลงไปด้านล่างนะครับ สำหรับ stopper นะครับบ่อนี้นะครับน้ำลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับเราก็ปรับ stopper เลยนะครับเลื่อนไปเลยนะครับ ผมก็เลื่อน stopper ให้มันถึงระดับ ห้าถึงหก เมตรก่อนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ เช็คระดับ อีกทีนะครับให้มันได้ระดับน้ำนะครับ หากมันได้ระดับแล้วนะครับผมก็ อาจจะตัดนะครับมามัดเป็น stopper ใช้สายเอ็นมัดนะครับให้มันตายตัวนะครับแบบที่ผมเคยใช้ปกตินะครับ เอาละครับพร้อมแล้วนะครับก็ลองวัดระดับน้ำกันก่อนนะครับว่ามีความลึกเท่าไหร่นะครับ เราใช้ตะกั่วใหญ่นะครับเพื่อให้ทุ่นลงระดับน้ำเร็วนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ทุ่นทุ่นได้ระดับนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขยับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะเลือกตกนะครับ เราตกจุดไหนแล้วก็วัดระดับน้ำประมาณจุดนั้นนะครับ ผมจะตกไกลไปอีกหน่อยนะครับก็จะเลื่อนระดับออกไปนะครับ เราดูว่าระดับน้ำจะได้พอดีไหมนะครับ อ๋อวันนี้ตั้งทุ่นได้พอดีเลยนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาตะกั่วออกนะครับแล้วเราเกี่ยวเหยื่อนะครับระดับอาจจะขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับเราลอง ใส่เหยื่อไปเลยนะครับแล้วก็ ถ้าทุ่นเรา นอนนะครับเราก็ลูด stopper ลงนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาใส่เหยื่อกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวเกี่ยวผมจะใช้เป็นขนมปังกะโหลกนะครับ แล้วก็ขนมปังเป็นขนมปังขาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมใช้ขนมปังเปล่าแล้วนะครับ ผมไม่แต่งไม่แต่งกลิ่นนะครับ อ่าเรามาลองดูนะครับ ผมก็แกะหัวขนมปังออกนะครับ ก็ บีบขนมปังเป็นชิ้นประมาณนี้นะครับ แต่งให้สวยงามนะครับ เกี่ยวเหยื่อนะครับ เราจะหุ้มเหยื่อตรงขนมปังไปเลยนะครับ สำหรับวิธีการ ปั้นเหยื่อนะครับ ผมก็ได้แนะนำไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ขนมปังขึ้นมาหนึ่งกรัมนะครับทาบเหยื่อลงไปนะครับ ขนมปังเข้ามาอีกหนึ่งชั้นนะครับ ปกด้านบนนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบนะครับ กดหัวกดท้ายนะครับ ให้มันแน่นนะครับ พอสมควรนะครับ ถ้าออกได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการตกเลยนะครับ นี่นะครับ สายหน้าจะยาวนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ เราตีออกไปนะครับ เหยื่อจะลอยน้ำนะครับ แล้วก็จะค่อยๆซึมลงสู่ระดับนะครับ เพราะว่าบ่อนี้น้ำค่อนข้างลึกนะครับ ขนมปังเราลอยตัวนะครับ แล้วก็จะค่อยๆลงนะครับ ดูสายนะครับ ผมจะรอให้ลงถึงระดับน้ำก่อนนะครับ แล้วถึงจะเซตสายนะครับ ว่าในการตกแบบสปิวนี้นะครับ ส่วนมากผมจะใช้งาน ตอนที่เวลาปลากินเบ็ดค่อนข้างยากนะครับ หรือว่าเราจะใช้งานสำหรับบ่อตกปลาเหมาวันนะครับ เพราะว่าปลามีไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ปลาจะกินเบ็ดเขี้ยวนะครับ ปลาที่กินเบ็ดยากๆนะครับ เราจะใช้เทคนิคนี้นะครับ ในการตกนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาหน้างานนะครับ เพราะว่าในการตีสปิวนะครับ มันจะ ไม่มีเสียงดังนะครับ เสียงมันจะเงียบนะครับทำให้ปลาไม่ไม่ค่อยตื่นนะครับ นะครับ แล้วก็เซตสายนะครับ เมื่อทุ่นจะถึงระดับนะครับ หลังจากนั้นก็รอให้ปลาเข้ามาฉวยเหยื่อนะครับ อันนี้เราดูระดับที่เราตั้งไว้นะครับ หากทุ่นเราเอียงเยอะเกินนะครับ เดี๋ยวรอบถัดไปแล้วก็ปรับระดับลงมานะครับ หรือว่าระดับถ้าระดับมันพอดีแล้วนะครับ เราก็ใช้ระดับนี้ไปเลยนะครับ ก็เซตสายให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็รอปลาเข้ามากินเหยื่อนะครับ การที่ผมเลือกใช้หลีดยาวนั้นนะครับ เพราะว่าเราจะลดการระแวงของปลานะครับ เวลาปลาเข้ามาเจอเหยื่อก็จะ อาจะโฉบเหยื่อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เทคนิควิธีการต่างๆนะครับ ก็ได้ แนะนำลงไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ อ่ะเรามาลองดูทุ่นนะครับ จะได้ตัวหรือไม่นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ปลากินนะครับ ก็จะเดินทุ่นจมนะครับ ก็ จะใช้ได้สำหรับปลาที่กินเบ็ดยากๆนะครับ เราใช้หลีดยาวนะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับ ลองไป ทดลองกันได้นะครับ จะไปใช้บ่อแข่งนะครับ ตอนที่ปลากินยากหรือว่าจะเอาไปใช้ตอนบ่อเหมาวันนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุ่นสปิวนะครับ เนี่ยนะครับขอเบ็ดเข้าไปแบบนี้นะครับนี่นะครับ การใช้งานทุ่นสปิวนะครับ ก็ วิธีนี้เป็นตกหน้าดินนะครับรอบนี้นะครับเราจะมาดูการตกทุ่นลอยนะครับด้วยชุดตัวเดิมนะครับเราจะเลื่อน stopper ลงมานะครับระดับความลึกนี่ผมจะปรับเป็นประมาณเมตรหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ก็ชุดเดิมจากชุดหน้าดินเมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่า ผมได้ชั่งทุ่นแล้วนะครับว่าทุ่นรับน้ำหนักลอยไหวนะครับ เรามาลองทุ่นลอยกันนะครับ มาดูกันครับ ใส่เหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตกทุ่นลอยนะครับ ขนมปังเราจะลงไปตั้งที่ระดับประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับใส่เหยื่อนะครับ แบบนี้นะครับ กดหัวกดท้ายให้พอดีนะครับ นี่นะครับ อ่ะเรามาดูการตกเลยนะครับ ลักษณะในการตกแบบสปิวนี้นะครับก็เป็นวิธีการแรกๆนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่ม ฝึกตกปลามานะครับเมื่อก่อนนี่ ตะกร้อซิ่งหรือว่าเทคนิคอื่นๆนะครับยังไม่มี ยังไม่รู้วิธีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เริ่มต้นจากสปิวนะครับแบบนี้นะครับสปิวหน้าดินสปิวลอยนะครับก็แบบนี้นะครับ ตกปลากันมานะครับเมื่อก่อนปลาไม่ค่อยเยอะเหมือนสมัยนี้นะครับ fishing park เดี๋ยวนี้ ปลาค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อก่อนนี่ปลามีน้อยนะครับแล้วก็กินเบ็ดค่อนข้างยากมากนะครับ ก็เลยใช้วิธีการตกแบบสปิวนะครับเพื่อที่จะให้ได้ตัวนะครับ ส่วนมากนะครับสปิวนะครับเวลาเราตกนะครับมันเวลาเราตีเหยื่อลงไปปลามันจะไม่หนีนะครับปลามันจะไม่ค่อยตื่นนะครับแบบนี้นะครับก็มีปลาเข้ามาอยู่นะครับ ก็ลุ้นจังหวะให้ปลาเข้ามากินนะครับ เนี่ยนะครับทุ่นจมก็วัดได้เลยนะครับ เราจะกอสายวัดหรือว่าเราจะยกวัดก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ สำหรับวิธีการนี้นะครับก็ต้องฝากเพื่อนๆนะครับเอาไปทดลองแก้ไขหน้างานกันนะครับสำหรับตอนที่ปลากินเบ็ดยากนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับลองไปแล้วได้ผลยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ว่ามีเทคนิควิธีการแก้เกมกันยังไงนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ นี่นะครับ ตกทุ่นลอยนะครับ ก็ใช้สายเดียวกันกับชุดหน้าดินนะครับเพียงแค่เราขยับทุ่นนะครับระดับน้ำไล่ลงมานะครับว่า ปลากินระดับไหนนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ยังไงก็ต้องฝาก กดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมด เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับ หรือว่าเข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่นะครับ อยากจะให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เจอกันอีกทีคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตกแบบชิงหลิวเป็น สามารถนำเทคนิคการตั้งทุ่นแบบชิงหลิวมาใช้ ในการตกสปิวได้นะครับ